ครับเดี๋ยวถ่ายทำให้ เพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชมกัน ขุนแผนองค์นี้เนื้อเขียวนะครับ ฝังตะกรุด106 ดอก นะครับไม่ใช่108นะ106 106นี่หมายถึงว่า16แผ่นฟ้า15แผ่นดินนะครับ106 ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดู นะครับ เนี่ย ด้านหน้าด้านหลังนับรวมกัน106 ดอก ไม่ใช่108นะครับ108ก็มีต่างหาก นะครับ ตัวนี้106 ดอก นะครับ16แผ่นฟ้า15แผ่นดินนะครับ นะครับ แม่คงคาแม่ธรณีนะครับ16แผ่นฟ้า15แผ่นดินนะครับ
โอ้สักกะสายาสักกะสี
นะครับ ชมก่อนนะครับ ดูก่อน สวยจริงๆนะครับ ถ้า สนใจ ติดต่อได้เลยนะครับ มีตะกรุด9 ดอก5 ดอก1 ดอก2 ดอก3 ดอก นะครับมีทุกอย่างนะครับ เรียกชมได้เลยนะครับใน YouTube ถ้าชอบวงไหนแล้วก็ เข้าไลน์เข้าเบอร์มาแคปมาแล้วก็ คุยกันได้ติดต่อกันได้นะครับ ตะกรุด16 ดอกนะครับนี่16แผ่นฟ้า15แผ่นดินนะครับ คือดินน้ำลมไฟนะครับ นะครับ16แผ่นฟ้า15แผ่นดินนี่ก็หมายถึงแม่ธรณีนะครับเป็นดิน นะครับ ถึงแม่ธรณีแม่คงคาแม่ธรณีนะครับ ครับถ้าดูถ้าชมแล้วก็ ผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ0982907935นะครับดูกันก่อนชมกันก่อน นะครับ ถ้าชอบใจเราก็โทรได้เลยถ้าไม่ชอบใจก็แล้วกันไปนะครับราคาต่อรองกันได้ นะครับ ครับขอขอบคุณครับ